พี่น้องหลายผู้หลายคนเรียกร้องอยากฟังอุ๋งอิ๋งลำก่อนกับบ่าวยูโร
เดี๋ยว เอา
เอา
หมอแค้น
นี่
หมอแค้นไหม หมอแค้นตาไม่เห็นหงตัวนี้ จอดจอดโอ้ยเดากูแล้วไปพุ่นออกกันลบไปพุ่นลาไปโอ้ยสาธุแม่เปลี่ยนที่ดีได้แม่
เนี่ย
ว้าย
ว้ายบักตาดีสิตายมาเนี่ย
เออ ปากตาดีตาปากตาบอดยัง
อ่ะ อันนี้น้องตันนะครับเป็นนักร้องเป็นนักร้องที่มาออดิชั่นใหม่ปีนี้ครับฝากไปเด้อลูกไส้นะครับน้องตันมีความสามารถหลากหลายเด้อสิให้เดียวแค่ไล่หน่อยไล่ไงฟังเสียง8
โอ้ยบอกยูโรกับตลกดี
นาฬิกา มาเขาลบธงศาสตร์
แต่เอาหมอแค่นี่เป่าขึ้นมันเดารถได้ข่อยเอาก่อน
แม่นบ่ เขาว่าท่านว่าอย่าง
มันถือไข่นี้
มันว่าท่านได้เป่าอันนี้เป็นทางการ
ว่ามึงจะออกอาการไรเบอร์
เวลา 8 นาฬิกา ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจ
ยืนตรงเข้าลบต้องแถว
มันตายย่ามเขาลบแล้ว
มันบ่ท่านได้ดังแค่กู
ว่าแล้ว
โอ้ดังด้วย
เงียบทั้งหมดแถวตรง
บ้า มันไปหายใจกูกบตาย
แม่มึงติพัดเต็มใจ
อยากฟังแบบล่ำบานๆเอาพี่น้องสุดๆน้องตันนี่นะพี่น้องครับหมอแค้นไม้พี่น้องเนาะ
อายุ
มาฟังล่ำแบบไล่ล่ำไล่ลองไล่จนหอดบ้าน
อันนี้ไหมออดิชั่น
มาออดิชั่น
ถ้าออดิชั่นผ่านคือเขารอบแต่ ตรงนี้คนบางคนที่ได้ออกจากวง
ผู้ใดล่ะ
พ่อใหญ่แหลม
มันแบบผู้ดังแต่มันอ่อน
มาฟังเสียงแค้นแบบบ้านๆสิริจรอีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าเสียงพิณเสียงแค้นขันดังเจ้าเสียงเงาเงาดังแล้วมวนตัวเว้ย
ลานะเอ๋ย
จ๋า
ฟังเสียงแค้นดังหาวดนตรีเก่าเฮาอีสาน มีกันมาแต่น้องร้านตั้งแต่โบราณพุ่นเป็นเจ้าบุญแต่ร้อยเจ้าเอกลักษณ์อีสานห้องมูลมั่งเข้าได้สืบต่อบัดนี้สิผ้าแม่ผ้าพอผ้ามุนพอลุ่มแม่ป่ามาฟังรองดอกโอลัม พี่น้องกำลังเข้าสู่ช่วงของรายการ แนวล่ารักษาและสืบสานมรดกอีสาน อาบริศิลป์มาเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อแหลมมาลาบอกกองบุญ
โอ้ยมาหอดกันสิเส้นวิญญาณก่อนเนาะ
เว่าให้คนนี่ว่ามีเว่าทั้งนี้
ไล่ลองไล่เงาเอ้า บ่อยากเสียเวลาหลายเด้อสิให้แบบเป็นสุดสะแนนล่ำแค้นล่ำก่อนอายุโลมาเอาก่อนมาที่นี่เอา
เอา
เสียล่ำครูพี่อุ๋งอิงล่ะมาที่นี่เอา
บาดีบักลา หมอลำน้อยน้องยูโรน้อยหมอยมัดจุกสิลำสุด
มันว่าท่านจะมี
ที่
14 15 ปีบ้านนี่สิมีหมอยด้วยดิ
มันมีเลย
อ่ะ
เออมันบ่ดอกคือเขาดิ
เอาบัดนี้
มาได้ล่ำ
ยูโรน้อยแล้วบัดนี้ก็จีแหลมท้องน้อยหมอยงอก
เอาละ
เอานี่ก็ได้
มาเนี่ยตลกแท้กูซะ
หมอลำฝ่ายซ้ายน้องยูโร
มาแล้วไฟนี่เลย
หมอลำอยู่นี่กับน้องอุ๋งอิงเนี่ย เอาจับคนมากัน
โอ้ ย
โอ้ย
เอาเอง เฮ้ยบอกว่ามีเฉวก็คือ
มึงหูว่ามึงนี่ ศีลแปดได้มึงเนี่ย ศีลแปดจะซ้ำนี่ศีล15จะซ้ำไหน
สวัสดีค่ะ เอาก็เห็นอยู่บ้านเขาคุณ
โอ้ละนอ
ไม่รู้ไอ้มาเสียงไงแต่
มันไงน้ำเสียงเหรอ
เสียงไงคนนี้เห็นยังไง
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง
ตานั่ง
แล้วว่าพุทธปุคาบูชาธัมมปุคาบูชาสังฆปุคาบูชา
สู้ค่ะ
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในวา จงมาพกมาบังจงมากัง จงมา เลียม หมอลำ ไว้
สอยสอยพี่น้องฟังสอยไฟไหนหมอยดังจวด
ซอยซอยตั้งแต่น้อยหมอยหมอย แต่น้อยหมอยพันมีไงขึ้นมา
ไงขึ้นมาเป็นอย่าง
อาสิซอยปอบมึง บ้าขึ้นม้วนแต่
ก็เลยสิหลงก่อนล้ำเลย
โอละนอ
ม่วน
นวลนวล
เอิ้นหาคนไหวหรอวะ คนไหว
เอาละว่าจะสละคุณแม่เราว่าสาธุเด้อกาขอย่อมือไหวเนื้อหัวทุ่มจี พ่อใหญ่เอ้ยสองมือยกใส่เต่าวางไว้ระวังเสียน คุณพ่อแม่อยู่ลมเก้ากระหม่อมเหนือหัวคุณเดือพ่อคุณพระนางธรณีและคุณศีลคุณท่านในลังมาองเต่าผู้ขาลำลือเว้า ลือแนวใดไปแม่นสาธุเด้อคุณของพระญาแท้ ญาแต่ละบุพนวสนปาลิงหน้าเบิ่งเอากับทั้งคุณพระเจ้าพระเจ้าคุณพ่อแม่ทั้งสองให้มาของหัวใจเรียนไหลคือน้ำย้ำแล้วก็ทำเขาเก เขาเกก่อนที่เรียกข้ามฉลาดหลวงหรือสิกันสู่บ่ไทยอยู่โลกผมบ่น้อยผู้น้อยสิขอต่อยมันดีเด้อยาแม่ให้ละมันใส่คือเพชรซองแสงละเพียงฟ้าลำละให้ดีขึ้นละปัญญาไว้ใส่ซองให้ละผู้ฟังได้ยองได้ยองให้ลำเดียวมวนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่ ทุกที่ผู้กระหม่อมจอมปัวยามีกว่าคนใดเรื่องลำวันนี้เสียงละให้ดีลำแก่ยังลำแก่พวกเขียนก่อนสอนวาดจังศาสตร์เล่นเกี่ยวว่ามีเอทอทำไปเรียนมาจบบอนน้อยบอนน้อยอาจารย์ไปมีเดียนเด้อยาแม่ลำละบ่ดีละว่างละศิลาแม่จังใดกะลงอ่านสาธุเด้อคุณอาจารย์ผู้เขียนแต้มผู้เขียนแต้มมาแนมหนังคุณบอลคุณละอาจารย์ใช้วน ใช้บทได้มาปกเกียรติเขาว่ายังบ่อยมวนดีก็ยังบ่อยมวนดีคอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอาที่ตายไปใบของผัวมันเป็นหม่ำจำลูกจำมันที่สวยไปโรงเรียน
สอยสอยเท่าที่ตายตาย
เอาละครับเนี่ยแม่เพื่อนว่าการล้ำนี่มีทั้งหนีทั้งสวมันหลบบินอีเล่ผลเขาใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัย บางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า บางที่ผมลำซาบ่ทันใจคนดงกะยาเป่าดาคอยใจน้อยง่ายลายสิ่งคอยยับคอยยายถ้าฟังก่อนดนดนละบ่ดีส่งเพิ่นบ่ดีจังเมื่อบานมอลำลงทานเมียนวลกะว่าว่าขันอยากด่าแม่แต่เศร้าลงอันจังด่ามัน บักพี่ปอบมึงเอ้ยบักยูโรนี่จังบักพากันดาโลกยามนี้ขอเด้อแม่ขอเราอย่าลาลำอย่าด่าเด้ออดไว้คือจังโบราณบ่ได้ยินแล้วทุกคนเป็นว่าอดซาซาจะได้ว่าเล่นงามอดซาซาจะได้ว่าเล่นงามจังละว่าอดอดไว้อดไปจนจะสิขาดอดไม่ยันจังสิได้มาทองคำลำมือนี่ดีสวยอดเอาเธอเด้อแม่เธอว่าเป็นงานเอาอยากกันด้วยดำให้มันงามงามไปเฮ้ยน้องพี่ลำบ่ดีเดือนดีกายเปล่าลำพอสิมาแก่กำลังสิมาแก่กำลังห้อย
เอา บ้านลูกกับบ้าน
หมอลำใหม่พี่น้องหมอลำใหม่สดๆน้องยูโร
สีหน้านวลคนอ้วนหีใหญ่
โอ้ย คนอ้วนมันว่าสิมีหีเดี๋ยวนี้
สนุกตั้งแต่สิสนุกตั้งแต่สิเส้นเสือเลยสิตุ๊ดตุ๊ดเลยเด่นมาฟังน้องอุ๋งอิงลูกสาวไปประเทศนี้วันนึงฟังลูกไส้
โอ้
แต่ว่าออกตัว
อีแม่แปะแสอีมาแลแปะแส
นี่หาจ่อปาก
ลูกสาวก็ยังจื้อก่อนรับอะไรอันนี้คุ้มให้น้ำซื่อได้นี่
เอามาลูก
จักสิได้สองคำหรือสามคำจักสิได้เป็นก่อน
เอาเกิดเป็นลูกแม่เมื่อแล้วมันไม่ยากหรอก
มันบ่ยากเกินใจ
มันหูไปได้อยู่หรอก
อย่าไปด้วย มึงมีคนดูของเขาอยู่บ่
เอาแม่มันพาออกข้างดังปี
แม่บอก
มาฟังลูกหญิงรับมาที่นี่พี่น้องเทื่อแรกได้นี่เทื่อแรกได้บัดนี้เอา
โอ้ หาคู่ได้แล้วบัด หาคู่ได้แล้ว
โอละนอ
เอายูโรฟอนใส่เลยน้ำมาที่ลูก
เอาละจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง พระพุทธอยู่หลังพระธรรมอยู่หน้าผู้พาอยู่กลางพระบางอยู่เก่าคุณพระอาจารย์เจ้าให้มาอยู่ หัวใจ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุ
เอาเลยล่ะต้องมีเพลงนี้บอก
ซ้ำนี่กับมวลนะ
ไม่ยังมา
อีเบอร์ว่าบูไปหมดเลย
ก่อน ลำเฮีย เอาเลย
ขออนุญาตนะคะเด้อ
บู๊
เพื่อนว่าของเก่าบ่เหล่ามาเริ่ม
คุยกันจ้าง
คือพี่น้อง
ก่อนมาดิ
ละแม่นว่าเด้อชายละแม่นว่า เด้อชายสาธุเด้อข้าสิยอมือไหวคุณครูทุกอย่างคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก่าถวายไว้ใส่หัว นางวารัตนาพรได้มาลำในงานค่ำคืนวันนี้คุณผู้เข้ากันเอาทุกทีธรณีหนักน้ำให้ไต่ใส่กันคุณทุกท่านให้มาซอยมาช่วยมาดูมาลำซอยลำหรือก่อนก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นก่อนลำใดอย่าลงไปทางอื่นแล้วเมื่อคืนสอดแจงอย่ามีลาท่าถอยท่าถอยอย่ามีลาท่าถอย เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็พาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องพี่บ่ให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวรักมองคนเดียวพาเที่ยวใจก็ได้ใจอายแม่นนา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  นานาละนวลในนานาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ หาจริง แท้ ถือว่า
มา
ขอบพระคุณค่ะ
อุ๋งอิงอุ๋งอิงเดี๋ยวนี่มีรุ่นพี่นี่รุ่นพี่นี่อยู่นี่ผู้หนึ่งมาพร้อมแปมนะลูกมาสอนน้องกระบาดด้วยละ
โอ้
นี่
มีรุ่นพี่อีก
มีรุ่นพี่อีก
นี่
นี่มาพร้อมแปมลูกมานี่
โอ้
อันที่ให้หนูสอนน้องหรือเสียน้องสอนหนูค่ะ
มาสอนน้องอนุลามา นี่ยูโรฟัง อุ๋งอิงฟังเดี๋ยวนี้กำลังเป็นเพาะบ่มต้นกล้าอยู่อันนี้ขึ้นมาเป็นพ่อ จะน้อยหรอกพ่อถ่วมหลังเขา
ตอนนี้เป็นก้าค่ะก้าบ้างค่ะพี่น้องค่ะ
กล้าบ้าง
ไอ้ที่ชื่อที่อย่างก่อน
ปอมแปมปอมแปม
ตัวนี้มันพ่อบอกนอแล้ว
ฮะ
รออย่างรออย่างรอดี
เอานอกล้า
สวัสดีพ่อแม่สุขุสุขคนค่ะปอมแปมเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะแม่ลุง มาพี่แม่
เอายังเอิญแม่มานั่งอยู่ที่
เอาแม่มานั่งค่ะแม่
เอานี่มันต้องเอาแม่คู่มาพ่อมาแม่ลุงมา
หาพี่เลี้ยง
นี่
พี่น้องคะหมอลำพวกหนู มาเจียวกระสอบมานั่งอยู่ค่ะมาขอเขาซะเด้
ตา อุ้ยแขนอันตันแค่
หลายผู้หลายคนบ่รู้ว่าแม่ลุงเป็นหมอลำก่อนนี่
เออ
มื้อนี้สิมาพาลูกพาหลานลำให้เบิ่ง
แม่นเบิดได้เนี่ย
แม่น เดี๋ยว
สิ คือ